มาค่ะน้องๆค่ะ ไปลุ้น หุ้นเช้ากัน ดูให้ชัดๆนะคะ นี่ค่ะ อย่าคิดว่าศูนย์เยอะนะคะ ศูนย์มาได้ตลอด มาได้ตลอด ไม่ว่าหุ้นไม่ว่า อะไรนะคะ พี่เคยบอกแล้วว่าศูนย์เป็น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 เลขที่ตายเนาะ มันจะอยู่ต้นที่ศูนย์นี่มากเลย ทุกหุ้นทุกหวยมาได้ตลอดค่ะ เราก็ต้องกันไว้ก่อน เพราะว่าทำแล้วมันจะมาศูนย์เยอะ ศูนย์มาตลอดเวลาเลย ไม่ว่าหวยอะไรเนาะ แล้วเวลาทำมาก็ออกแต่ศูนย์ส่วนมาก เยอะมากเลย ไม่ว่าอะไร นะคะ เนี่ย ถ้าน้องๆไม่มีอะไรเล่นแล้วตามตามที่พี่นี่นะ เลขชุดนะ หวยชุดนั้น เนี่ย เล่นตามนี้เลย ที่พี่ทำนะ เผื่อพรุ่งนี้พี่ไม่มีเวลาว่าง วันนี้ก็แย่เหมือนกันนะ ต้องแอบดูแอบลุ้น ไม่งั้นก็โอ้ยไม่มีเวลาค่ะ ทำงานตลอด ประมาณนี้นะคะน้องๆ ขอให้น้องๆโชคดีนะคะ มีเหมือนเดิมนะคะ เกาหลีไต้หวันนี่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเข้าเนาะ พี่ก็ไม่รู้จะทำไงเว้ย เพราะว่าพี่ทำ พี่ทำสูตรเดียวกันหมดไง สูตรเดียวกันหมดเลยนะ เออแต่ทำตัวของเขาอะ สูตรเดียวกัน อืม รู้สึกว่าไต้หวันกับเกาหลีนี่จะเข้ายากหน่อย เดี๋ยวมันเนี่ยจะหาสูตรของเขาใหม่ก็ได้ ไม่ต้องเอาสูตร รวมๆนี้มาทำเนาะ นี่ค่ะ เอหวยชุดนะคะ น้องๆทั้งหลาย ดูให้ดีๆนะคะ ข้างล่างนะคะ ถ้าไม่มีอะไรเล่นช่วงบ่าย เล่นในนี้ได้เลย เพราะพี่จะไม่ ถ้าไม่พี่ไม่มีเวลาพี่จะไม่ได้ลงให้นะ ให้น้องๆเล่นตามนี้เลย หรือว่าใครใครชอบต่อเนี่ยก็เนี่ย ไอเอาหุ้นหุ้นพวกนี้นะ่ะเลขมันจะคล้ายๆกันนะ ไปเล่นได้เลยค่ะน้องๆ พี่ว่าต้องเข้าแหละ สักหุ้นน่ะ ลองไปช่วงบ่ายเนี่ย ช่วงเช้าถ้าไม่เข้าอ่ะ ไปเล่นช่วงบ่ายได้เลยนะเนี่ย ทุกทุกหุ้นเลย ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ ขอบคุณค่ะ